สร้างแรงบันดาลใจเบื้องต้นนะคะ เอาตัวเราก่อน ทำให้เขาเห็นเป็นให้เขาดูอยู่ให้เขาสัมผัส อันนี้สำคัญมาก คุณจะสร้างแรงบันดาลใจให้คนไม่ได้เลย ถ้าคุณพูดอย่างคุณทำอีกอย่างนึง เห็นไหมคะ เราเป็นต้นแบบของเขาสองค่ะ คุณจะต้องเป็นนักเล่าเรื่อง คุณจะต้องผ่านเอา story ของคุณน่ะมาถ่ายทอดให้เขาได้รู้ว่าเฮ้ยพี่ผ่านอันนี้มาก่อนนะพี่เคยเจอสิ่งนี้ แล้วพี่ผ่านมันมาได้อย่างไร พี่เลยอยากมาแชร์ให้น้องๆฟังเผื่อจะเป็นประโยชน์ ไม่ใช่เอามาแชร์คนเล่า story เนี่ยมันจะพลาดตรงนี้ ดูพี่สิพี่ยังผ่านมาได้เลยน้องก็ต้องผ่านได้ คือ อย่าไปเอาชีวิตพี่ไปใส่ยัดเยียดชีวิตใครอ่ะ เข้าใจไหมคะ แต่เราแชร์ได้ว่าพี่เป็นแบบนี้พี่ลองแชร์ให้ฟัง ไม่รู้ว่าแต่ละคนคิดยังไงกันบ้างนะนี่คือสิ่งที่สำคัญมาก เราจะต้องรู้จักการเล่าเรื่องให้เป็นนะสำหรับคนที่เป็นผู้นำนะคะ แล้วก็อีกอันนึงคือความเข้าอกเข้าใจ การเรียบเรียงเราจะให้เขาเปลี่ยนพฤติกรรมได้ เราเข้าใจเขาไหมว่าทำไมเขาถึงยังไม่เปลี่ยน แล้วเวลาที่เขาเปลี่ยนเขาจะได้อะไรที่ดีกว่าเดิม ตัวนี้สำคัญมาก เพราะคนส่วนใหญ่ชอบเปลี่ยนเปลี่ยนเพื่อองค์กร แต่คุณไม่รู้เลยว่าลูกน้องต้องการอะไร คุณต้องพูดบนประโยชน์ของเขาก่อนที่จะบนประโยชน์ของคุณเอง โอเคนะคะ นั่นนะคะคือวิธีที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนได้